หลังจากที่มีคนตาดีไปเห็นนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปดูคลิปของนักร้องสาวคนหนึ่งก็คือครูจูนี่นั่นเอง แล้วก็มีแฟนคลับเข้าไปดูตามบอสบิ๊กตอนนี้ยอดวิวก็เกือบ2 ล้านวิวแล้วโดยทางด้านบอสบิ๊กก็ดูเหมือนว่าจะถูกอกถูกใจน้ำเสียงของครูจูนี่มากๆ ถึงขั้นไปคอมเมนต์เอาไว้ว่าชอบมาก 10 เต็ม 10 โดยงานนี้นะครับทางด้านบอสบิ๊กก็ได้ให้ครูจูนี่เนี่ยติดต่อกลับเป็นการด่วน โดยล่าสุดทางด้านครูจูนี่ก็ได้ออกมาอัปเดตว่าตอนนี้ได้ติดต่อกลับไปหาบอสบิ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ก็รอให้ทุกคนนะครับได้ติดตามกันเร็วๆนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ฟังคลิปเสียงของครูจูนี่วันนี้แอดมินก็นำบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วย ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับบอกว่าครูจูนี่เนี่ยแอบมีเสียงคล้ายๆแพรวๆอยู่เล็กๆนะครับ อ่ะส่วนจะเหมือนจริงหรือไม่นั้นนะครับแอดมินก็นำมาฝากเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
บอกกล้าคือต่อแต่ก็แอบรออ้ายอยู่ห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อ้ายทักหา ทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนพอกระเทิน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ติดตามทางช่อง TikTok แล้วก็ ทาง Facebook นะคะ สวัสดี FC นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กของเรานะคะ เพิ่นก็ตอบกลับขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าขอช่องทางติดต่อกลับหน่อยครับ ก็คือเพิ่นอยากได้ไลน์นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวประมาณสายๆเพิ่นว่าเพิ่นสิโทรหานะคะ วันนี้ก็จะรอรับโทรศัพท์จากบอสบิ๊กของเรานะคะ ว่าเพิ่นสิว่าจังใดเดี๋ยวตอนแรกเขาสิมาไลฟ์สดแล้วก็เว้าสู่กันฟังพี่น้องกดติดตามไว้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ